ในสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆมิติ การจัดการศึกษามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมากมาย เนื่องมาจากมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาตามไปด้วยอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สถานศึกษาจึงต้องมีความตื่นตัว
เรียนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะ
และเตรียมพร้อม ในการบริหารจัดการ
มาดูโจทย์ปัญหา
การบริหารจัดการงานบริหารทั่วไปของสถานศึกษา เป็นอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญของสถานศึกษา โดยเฉพาะในส่วนงานธุรการและงานสารบรรณ ซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับงานเอกสาร หนังสือราชการ และการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่จะต้องมีการบริหารงานเอกสาร จัดระบบการรับส่งเอกสารที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งในอดีต การบริหารจัดการงานสารบรรณจะเป็นลักษณะต้องเดินทางไปส่งเอกสารราชการด้วยตนเองที่หน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากและใช้เวลานานในการเดินทาง รวมถึงความปลอดภัยในการเดินทางที่เสี่ยงอันตรายอีกด้วย ปัจจุบัน เนื่องจากยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อันนำมาซึ่งการเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและวิธีการทำงานเป็นอย่างมาก วิธีการสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการทำงาน โดยลดการใช้เครื่องมือแบบเดิมๆที่เคยใช้ลง มีการออกแบบ พัฒนาและสร้างเครื่องมือขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่การบริหารจัดการสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้ามาบริหารจัดการ มีการพัฒนาโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการในส่วนงานธุรการและงานสารบรรณในสถานศึกษา ในการรับส่งเอกสาร อาทิเช่น ระบบ e-Office สำนักงานไร้กระดาษ ระบบ เอ เอ็ม เอส เอส เป็นต้น มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ โดยหวังว่าจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อการจัดการศึกษา ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปได้ง่ายและสะดวกสบายในการรับส่งเอกสารมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางและปลอดภัยยิ่งขึ้นอีกด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาในฐานะผู้นำขององค์กร มีบทบาทสำคัญที่จะต้องบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและความสมดุล เพื่อให้บริหารจัดการศึกษาบรรลุผลสำเร็จ นอกจากนี้แล้ว การบริหารจัดการเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่ง จึงจำเป็นต้องปฏิรูปตนเองและเปลี่ยนแปลงองค์กร เพื่อช่วยนำพาไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ต้องการ
พอติดเทปเลย
อ่ะช่วยกันสตาร์ทอ่ะลองสตาร์ท
นี่